สวัสดีครับผมศาสตราจารย์ดร.ชัยยุทธ ชินราศี ที่ปรึกษาสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำซึ่ง เกิดขึ้นบ่อยมีรอบเวลาเกิดที่สั้นลง ก็คือมีความถี่ขึ้นมีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น ก็เนื่องมาจากเรามีการบุกรุกการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มากเกินสมดุลนะครับประเด็นที่กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้ก็คือเราเจอเรื่องปัญหาการขาดแคลนน้ำ ซึ่งการขาดแคลนน้ำจริงๆก็เป็นปริมาณน้ำมันไม่เพียงพอต่อความต้องการในระยะยาวแต่จริงๆแล้วปัจจุบันมันไม่ใช่แค่การขาดแคลนน้ำนะครับมันเป็นเรื่องการภัยแล้ง คือภัยแล้งเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ปริมาณน้ำลดลง จากสาเหตุต่างๆนะครับคือปริมาณฝนก็ลดลงฝนทิ้งช่วงนะครับความชื้นสัมผัสก็ต่ำลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งเราเห็นได้ว่าภัยแล้งเรา เกิดขึ้นอีกแล้วปีนี้คือจริงเกิดมาก็เป็นระยะเวลาที่ก็หลายเดือนแล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ เงียบๆไปเพราะว่ามีภัยจากเชื้อโรคเข้ามา กลบข่าวนี้ไปนะครับประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากเนี่ยประมาณ27ล้านไร่นะครับก็ถ้าดูแล้วมีที่ไหนบ้างเนี่ยภาคเหนือก็อยู่แถวๆลุ่มน้ำน่านตอนล่างลุ่มน้ำอิงลุ่มน้ำปิงตอนล่างลุ่มน้ำวังลุ่มน้ำยมนะครับก็หลายหลายแห่งมากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็กระจายกันทั่วไปหมดเลยนะครับเช่นลุ่มน้ำโมงตอนบนลุ่มน้ำห้วยหลวง ลุ่มน้ำสงครามลุ่มน้ำพุงก่ำลำพะเนียงลุ่มน้ำเชิญลุ่มน้ำชีเป็นต้นนะครับก็กระจายกันทั่วไปหมดส่วนภาคกลางก็อยู่แถวพวกลุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำท่าจีนตอนบนสแกกรังตอนล่างป่าสักเพชรบุรีปราจีนบุรีนะครับ ส่วนตะวันออกเนี่ยจะอยู่แถวลุ่มน้ำโตเลสาบลุ่มน้ำปราจีนบุรีตอนบนภาคใต้นะครับภัยแล้งจะอยู่แถวคลองเทพานาทวีนะครับคราวนี้การบริหารจัดการภัยแล้งที่ผ่านมาเนี่ยคือมันก็มีทั้ง โดยใช้วิธีการทางวิศวกรรมนะครับหรือวิธีการที่ไม่ใช่ทางวิศวกรรมทางวิศวกรรมก็ทำอ่างเก็บน้ำทำก็คือสร้างเขื่อนหรือสร้างอ่างเก็บน้ำหรือว่าการขุดลอกแหล่งน้ำต่างๆอันนี้ก็เป็นทางวิศวกรรมนะครับทีนี้ถ้าไม่ใช่ทางวิศวกรรมก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็มาช่วยกันโดยหลักการแล้วเนี่ยการจัดการภัยแล้งนะครับคือวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องมุ่งเน้นการพัฒนาที่ครอบคลุม เตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งในระยะยาว หาทางลดความเสี่ยงความล่อแหลมจากสภาพภูมิอากาศที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ในแง่ของปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาภัยแล้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งจัดลำดับความสำคัญนะครับกล่าวคือก็ต้องมานั่งดูแล้วว่ากิจกรรมที่มันสำคัญเนี่ย ก็ควรจะได้รับการจัดสรรน้ำก่อน ตัวอย่างอะไรบ้างครับที่สำคัญ แน่นอนว่าน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำในเขตเทศบาลชุมชนที่มีความหนาแน่นของประชากรแล้วก็ภาคเศรษฐกิจที่สูงกว่าที่อื่นก็ต้องได้รับความสำคัญก่อนนะครับเราอาจจะจัดตามสิทธิที่มาก่อน และอาจจะต้องมีความจำเป็นต้องมีคณะกรรมการที่เข้ามาไกล่เกลี่ยถ้าเกิดมีปัญหาการแย่งชิงน้ำนะครับ ในต่างประเทศนะครับก็เขาก็มีวิธีการมาตรการนะครับ อย่างญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็พิจารณาตามสิทธิ์ที่มาก่อนนะครับ แล้วก็มีกรรมการที่คอยมาไกล่เกลี่ยเป็นคนกลาง แคลิฟอร์เนียเองก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการตั้งธนาคารน้ำเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้ง ประเทศจีนเองก็มีสร้างแรงจูงใจในการประหยัดน้ำเพื่อการจัดสรรน้ำให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แผนการจัดการภัยแล้งเนี่ยก็ควรจะมีองค์ประกอบก็อย่างน้อยๆก็3ประการก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับถ้าดูแนวโน้มแล้วดูจากข้อมูลทางสถิติแล้ว เพราะว่าอนาคตมันจะต้องมีปัญหาก็ต้องมีการแจ้งเตือนแล้วต้องมีมาตรการออกมาแล้วก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงนะครับว่าความเสี่ยงจะอยู่ใน ระดับไหน แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตอบสนองนะครับ มีการเยียวยา เพราะว่าไอ้ปัญหาภัยแล้งนี่จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาที่จะเกิดปุบปับนะครับ จริงๆแล้วมันใช้เวลาเราสามารถจะดูจากข้อมูลแนวโน้มทางสถิตินะครับ แล้วก็ ค่อยๆเปรียบเทียบสถานการณ์นะครับ ตรวจสอบแล้วก็แจ้งเตือนล่วงหน้าได้ เราแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ครับที่ผ่านมา ดังนั้นไอ้มาตรการในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยก็เลยเป็นพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งที่เราไม่ควรจะปล่อยปละละเลย แล้วทุกคนก็ควรจะตระหนักถึงประเด็นนี้นะครับ เราจะได้จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องมีการประเมินความเสี่ยงที่ถูกต้องและทันเวลา ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ถ้าในแง่ของภาคเกษตรแล้วเนี่ยแน่นอนว่า ผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยก็ลดลงนะครับ พืชอาจจะไม่ได้ผลผลิตที่ตามต้องการ หรืออาจจะแห้งตายไปก็ได้ สัตว์เลี้ยงก็อาจจะล้มตายลงนะครับ ในแง่ของสังคมนะครับ อาจจะต้องขาดทุนเงินที่กู้หนี้ยืมสินมา อาจจะต้องไม่มีเงินไปชดใช้ก็ต้องถูกบังคับให้ขายทรัพย์สิน ร้ายกว่านั้นก็คือร้ายแรงกว่านั้นก็คือต้องขายที่ดินทำกินไปจำนองแล้วก็โดนยึดไปนะครับ หรือต้องย้ายถิ่นฐานนะครับ ต้องเข้ามาทำงานในภาคอุตสาหกรรม หรือย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่นะครับ เกิดความเครียดทางอารมณ์ตามมานะครับ ภาครัฐก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ แต่ก็มักจะมาเกี่ยวข้องในช่วงเกิดภัยแล้วนะครับ แต่ถ้าจะมีการเตรียมการที่ดีนะครับ ก็อาจจะต้องสนับสนุน ก่อสร้างหอน้ำประปาหมู่บ้าน สนับสนุนให้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ สนับสนุนกล้าพันไม้เพื่อพื้นที่เกษตรผสมผสาน ขุดลอกคูคลองนะครับ เพื่อให้สามารถเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำก็จำเป็น หรือการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำ เพราะว่าช่วงที่มีปัญหาภัยแล้งแล้วเนี่ยน้ำก็อาจจะมีความขุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่แต่ละหน่วยงานสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับ คราวนี้มามองในแง่ของภาคประชาชนเองนะครับ ก็ดูว่าเราต้องให้เกิดความเข้มแข็งของภาคประชาชน เพราะว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาพึ่งพาแต่ภาครัฐอย่างเดียวก็คงจะไม่ทันการแล้วนะครับ ภาครัฐเองก็ต้องสร้างแรงจูงใจนะครับ สร้างกำลังใจให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ให้เข้าใจต่อปัญหาน้ำที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ เราจำเป็นจะต้องพาชุมชนไปดูต้นแบบที่เขาประสบความสำเร็จในการอยู่ร่วมกันในสภาวะที่เกิดภัยแล้งนะครับ เพื่อมาเป็นบทเรียน แน่นอนว่าเมื่อเราสร้างแรงจูงใจสร้างกำลังใจแล้วเนี่ยให้บทเรียนกับภาคประชาชนแล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตระหนักรู้นะครับ รวมกลุ่มตั้งเป็นเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การจัดการที่ดีก็จำเป็นจะต้องมีฐานข้อมูลที่ดี มีพื้นฐานความรู้ที่ดี ข้อมูลที่ดีประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ต้องมีข้อมูลปริมาณน้ำฝน การทำนาย น้ำฝนล่วงหน้า สถิติน้ำฝนที่ผ่านมานะครับ มีแผนที่ มีตำแหน่งแหล่งน้ำ ให้เขารู้ว่าเขามีปริมาณน้ำเหลือเท่าไหร่ เพียงพอเท่าไหร่ สามารถจะดำรงชีวิตอยู่อีกประมาณระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ รวมถึงการที่เขาจะได้วางแผนว่าช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดภัยแล้งเนี่ยเขาจะต้องไปขุดลอกบำรุงรักษาบ่อบาดาล หรือสร้างฝายชุมชนอย่างไรต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดคำแนะนำในแง่ของการบริหารจัดการภัยแล้งนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ